อย่าคิดนะฮะว่าเราอายุน้อยเป็นแค่นักศึกษาแล้วจะวางแผนการเงินไม่ได้นี่เดี๋ยวให้คิดใหม่ รอฟังกันก่อนครับวันนี้เราจะมีคำตอบเรื่องนี้ให้กับทุกคนเลยนะฮะพร้อมแล้วนะฮะขอเชิญพบกับอาจารย์โจคุณรุจิระอัคราพิริยพงศ์นะฮะถ้าพร้อมแล้วเชิญพบเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมจารย์โจจาก Channel จารย์โจจอมวางแผนนะครับ ก็ต้องบอกว่าได้อยู่ในช่วงเปิดตัวของแอปพลิเคชันด้วย ต้องบอกว่าถ้าเกิดสำหรับตัวเองเนี่ยย้อนไปสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วสมัยอยู่มหาลัยเนี่ยก็ ชื่นชอบมากๆนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าตอนนี้ผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ไม่เป็นไร วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Financial Talk ดีกว่านะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้ครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับจะเป็น ออมก่อนรวยกว่า หรือวงเล็บไว้ด้วยว่าลงทุนก่อนรวยกว่านะครับ วันนี้เราจะมาพิสูจกันจะพิสูจน์กันว่า เป็นวัยรุ่นจริง ๆ แล้วก็เริ่มต้นลงทุนได้นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางธนาคารกรุงไทยอีกครั้งนะครับ ที่รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากครับ ที่ได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากปลายปีที่แล้ว เราก็ได้ร่วมงานกันครั้งหนึ่งในส่วนของเคล็ดลับวางแผนภาษีกันไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาครับ ส่วนแรกครับ มาดูที่ saving equation หรือว่าสมการการออมก่อน หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วครับ ว่าปกติแล้วเราได้รายได้มาถูกไหมเราหักรายจ่ายออกไป เหลือเท่าไหร่เราก็เป็นการไปออม แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย ทุกคนเคยเป็นไหม รายจ่ายเราจะเป็นไงครับ เยอะเสมอถูกไหมไม่ค่อยสุดท้ายไม่ค่อยมีให้เหลือออมเท่าไหร่ เราก็เลยแบบขอสลับสมการนิดนึงเปลี่ยนเป็น รายได้ลบเงินออมที่เราต้องการออมก่อน เหลือเท่าไหร่ค่อยเอาไปจ่ายหรือใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ ทีนี้คำถามต่อไปแล้วทำไมเราต้องออมนะครับทำไมเราต้องออม อันแรกคือ สภาพคล่อง จริงๆผมอยากให้นึกสั้นๆแบบนี้ คุณ ทุกคนเคยเป็นไหมเวลาแบบเราแบบ เหลือเงินอยู่ในแอปพลิเคชันเรา เหลือเงินอยู่ในบัญชีธนาคารเรา หรือในกระเป๋าตังค์เราเนี่ย น้อยมากๆ สิ่งที่เรารู้สึกคืออะไรครับ เรารู้สึกว่า ไม่โอเคเลย รู้สึกไม่มีสภาพคล่องในการใช้จ่ายเลย มันส่งผลกระทบต่อหลายๆอย่างถูกไหมครับ อันนี้คือในส่วนของสภาพคล่อง มาดูในส่วนที่สองครับ สาเหตุที่สองคือเผื่อสูญเสียรายได้หลักอ่าช่วงโควิด สิบเก้า สองปีกว่าๆเนี่ยที่ผ่านมา ทุกคนคงจะ realize แล้วก็เข้าใจในส่วนนี้ดี เนาะ เมื่อก่อนเขาบอกว่าให้เผื่อเงินสำรองไว้สัก สามถึงหก เดือน พอมายุคโควิด เราจะเริ่มเข้าใจว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้ว มันเริ่มไม่พอแล้วนะต้องขยับเป็น หกถึงสิบสอง เดือน เพราะว่า ลักษณะเวลามี pandemic หรือเกิดโรคระบาดแบบนี้ชีวิตเราเปลี่ยนไปกว่าจะกลับมาตั้งหลักได้อีกทีอาจจะต้องใช้เวลามากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็สุดท้ายแน่นอนว่าเราสามารถเอาเงินออมที่เรามีอยู่ไปต่อยอดในการลงทุนสร้างโอกาสได้นะครับอยากให้ลองคิดสั้นๆง่ายๆแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรากำลังจะมีโอกาสสักโอกาสหนึ่งในการไปลงทุนในอะไรสักอย่างแต่สุดท้ายเรามีโอกาสเราเห็นโอกาสแต่เราไม่มีเงินอยู่ในมือมันก็เปล่าประโยชน์ถูกไหมครับนี่คือสามเหตุผลหลักที่ทำไมเราต้องออมครับทีนี้เมื่อกี้ลิงก์มาว่าในเมื่อเราเห็นโอกาสในการเอาเงินไปลงอะไรกับสักอย่างเราจึงต้องมีเงินออมมาก่อนทีนี้อะไรคือการลงทุนครับง่ายๆเลยครับตามชื่อการลงทุนก็คือเอาทุนไปลงถูกไหมลงทุนก็คือเอาทุนไปลงเพื่อหวังให้มันงอกเงยเติบโตต่อไปทีนี้เรามาดูต่อว่าทำอะไรได้บ้างอันแรกคือทำธุรกิจส่วนตัวอ่าสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี หรือ Startup ที่เป็นการเริ่มของตัวเองก็ถือว่าเป็นการลงทุนเช่นเดียวกันถูกไหมครับหรือฝากคนอื่นทำฝากคนอื่นทำธุรกิจหมายความว่าอะไรก็คือเราไม่ได้เป็นผู้ริเริ่มสร้างธุรกิจนั้นขึ้นมาเองนะครับแต่เราฝากคนอื่นทำพูดง่ายๆคือเราต้องการไปเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจนั้นๆนั่นเองนะครับเพราะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้นทั้งส่วนของบริษัทที่เป็นเอกชนทั่วไปกับอีกอันนึงคือบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือที่เราเรียกว่าเป็นบริษัท Public หรือบริษัทมหาชนนั่นเองนะครับทีนี้มาต่อกันว่าอันที่สองคือเมื่อกี้เราไปลงทุนแบบสร้างธุรกิจละอันที่สองคือเราคิดต่อถ้าอย่างนั้นเรามีเงินอยู่ในกระเป๋าอะเราสร้างผลตอบแทนมันได้ยังไงอีกก็คือให้ยืมถูกไหมครับให้ยืมทีนี้การให้ยืมคำถามต่อมาคือให้ใครยืมครับให้ธนาคารยืมจริงๆธนาคารไม่ได้กู้เราหรอกนะครับแต่ผมเอามาใส่ในหัวข้อนี้เพราะว่าธนาคารก็เหมือนเอาเงินเราไปใช้ในการให้คนอื่นกู้ต่อได้แต่ในลักษณะนี้อาจจะไม่ได้มี obligation หรือพันธสัญญาขนาดนั้นแต่สุดท้ายธนาคารก็ต้องเมื่อเราต้องการเงินคืนธนาคารก็ต้องคืนให้เราถูกไหมครับเมื่อเราไปถอนออกมาอันที่สองคือให้เพื่อนยืมอันนี้ไม่การันตีว่าจะได้คืนหรือเปล่าหรือว่าไม่แน่ใจว่าทุกคนให้เพื่อนยืมแล้วก็จะคิดดอกเบี้ยกันหรือเปล่านะครับอันต่อมาคือให้บริษัทยืมหมายความว่ายังไงอย่างการลงทุนในทุกวันนี้เราอาจจะได้เคยเคยได้ยินคำว่าหุ้นกู้ถูกไหมครับนั่นหมายความว่าบริษัทใหญ่ๆทั้งหลายเขาอาจจะระดมทุนอีกแบบหนึ่งแทนที่จะไปกู้ธนาคารเขาอาจจะมาขอกู้จากเรานี่แหละครับโดยออกเป็นหุ้นกู้ถ้าเราสนใจเราไปซื้อหุ้นกู้อันนี้เขาก็จะระบุไปเลยว่าเราจะได้ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ระยะเวลาที่เราต้องถือกี่ปีอะไรแบบนี้นะครับนี่คือให้บริษัทยืมและสุดท้ายให้รัฐบาลยืมครับหลายคนบอกให้รัฐบาลยืมได้ด้วยเหรอ เอาชื่อเดียวครับ ทุกคนจะนึกออกเลยก็คือพันธบัตรรัฐบาลนั่นเองนะครับ พันธบัตรรัฐบาลนั่นเอง อันที่สามที่เราจะเอาไปลงทุนได้ แน่นอนว่ามันคือการไปซื้อหรือไปสะสมของที่คนให้ค่ามัน สังเกตนะครับจะต่างกับแบบที่หนึ่งกับแบบที่สอง แบบที่หนึ่งเนี่ยเราบอกว่าเราไปสร้างธุรกิจหรือไปลงทุนในธุรกิจ เท่ากับว่าธุรกิจนั้นสุดท้ายแล้วมันก็สร้างกระแสเงินสดหรือ cash flow กลับมาให้เราเป็นผลตอบแทนถูกไหมครับ อันที่สองเราไปให้กู้ผลตอบแทนกลับมาก็อยู่ในรูปของดอกเบี้ยถูกไหมฮะ แต่อันนี้สะสมของที่คนให้ค่า สังเกตคำว่าคนให้ค่า ก็คือจริงๆแล้วตัวมันเองมันไม่ได้สร้าง cash flow หรือว่า income รายได้ใดๆให้เราโดยตรง แต่คนน่ะไปให้ค่ามันเอง ทำให้เมื่อค่ามันขึ้น เราซื้อถูกขายแพง ลักษณะนั้นเราก็ได้กำไรมาเช่นกันนะครับ มีอะไรบ้าง Hot Topic เลยครับ ช่วงนี้ทองคำนะครับ เพชร อ่า นาฬิกาต่างๆ งานศิลปะ ซึ่งถ้าหลายๆคนอยู่ในโลกดิจิทัลแบบนี้นะครับ ก็จะรู้ว่าในโลกยุคต่อไปการสะสมงานศิลปะ ไม่จำเป็นต้องเก็บเป็นกรอบรูปจริงๆ เฟรมรูปจริงๆ เราอาจจะเก็บในรูปของ เอ็น เอฟ ที ก็ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ทำไมต้องลงทุน ผมอยากพูดถึงกฎข้อหนึ่งเป็นกฎ เจ็ดสิบสอง นะครับ เลข เจ็ดสิบสอง ตัวนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันคือเลขท้ายสองตัวที่จะออกงวดหน้า ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้ใบ้หวยนะครับ จริงๆแล้วรู้ไหมว่าเลข เจ็ดสิบสอง กฎ เจ็ดสิบสอง เนี่ยถูกคิดค้นโดยโรเบิร์ตไอน์สไตน์เลยนะครับ และสุดท้ายมันก็ถูกนำมาใช้ในการเงินการลงทุนด้วย กฎ เจ็ดสิบสอง คืออะไร เราดูสูตรง่ายๆก่อน simple ที่สุดเลย เอา เจ็ดสิบสอง ตั้งครับ หารเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนจะเท่ากับจำนวนปีที่เงินของเราจะโตเป็น สอง เท่านะครับ ที่เงินของเราจะโตเป็น สอง เท่า อยากให้ดูเพราะอะไร เรามาดูตัวอย่างตรงนี้ดูนะครับ สมมุติเรามีเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับ สมมุติตอนนี้เรามีเงินอยู่ หนึ่งแสน บาท คิดอะไรไม่ออกครับ เอาเงินไปฝากออมทรัพย์ ตอนนี้ดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ ต่ำเตี้ยเรียดินมากๆ เราก็เข้าสูตรเลยครับ เจ็ดสิบสอง หารเปอร์เซ็นต์ return คือ ศูนย์จุดห้า ได้ออกมาเป็นจำนวนปีที่เงินของเราจะโตจาก หนึ่งแสน เป็น สองแสน คือ สอง เท่า ออกมาเป็นเท่าไหร่ คิดกดเครื่องคิดเลขครับ ออกมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีครับ เป็นไงครับ ตายไปเกิดใหม่ เงินยังไม่ double เลย นะ ตายไปเกิดใหม่ เงินเรายังไม่เติบโตเป็นสองเท่าเลยนะครับ ทำไมถึงมาพูดตรงนี้ เพราะมันมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องคิดแล้วก็ใส่ใจไว้เสมอ สิ่งนี้เรียกว่า inflation หรือเงินเฟ้อนั่นเองนะครับ เงินเฟ้อคืออะไร ผมอยากให้ทุกอย่างมันง่ายที่สุดอะ อยากให้จำเป็นว่าเงินเฟ้อมันคือ เป็นนักฆ่าเนี่ยครับ เงินเฟ้อคือนักฆ่า นักฆ่าอะไร นักฆ่าเงินไง นักฆ่ามูลค่าเงิน พูดง่ายๆคือ เงินในวันเนี้ย กับเงินในวันพรุ่งนี้ค่าไม่เท่ากัน วันหนึ่งเราเมื่อก่อนสมัยผมก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบบาทกินอิ่มมากๆ สมัยนี้ชามหนึ่งปาเข้าไปสี่ห้าสิบแบบนี้ นี่คือการที่เราจะซื้อสิ่งของสิ่งเดิม แต่เราใช้เงินมากขึ้น เท่ากับเป็นไงครับ เงินมันด้อยค่าลงทุกวันทุกวันนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เรียกว่า inflation ครับ ทีนี้ปกติแล้วเงินเฟ้อเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณปีละ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ สมมุติผมให้เป็น สามเปอร์เซ็นต์ ละกัน เอามาเข้าสูตร เจ็ดสิบสอง เมื่อกี้ลองดูครับ เจ็ดสิบสอง หารหาร สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะออกมาเท่ากับ ยี่สิบสี่ ปี หมายความว่ายังไงครับ เรา apply หรือเราประยุกต์นิดหนึ่ง เท่ากับว่าถ้าเราไม่เอาเงินไปทำอะไรเลย เก็บฝังตุ่มไว้อย่างเงี้ย เก็บใส่กระปุกหมูที่บ้านไว้อย่างเงี้ย ภายใน ยี่สิบสี่ ปี เงินของเราจะลดคุณค่าลงครึ่งหนึ่งครับ ดังนั้นหาเงินให้ตายถ้าไม่รู้จักเอาเงินไปบริหารต่อ คุณมีแต่จนลง นะครับ คุณมีแต่จนลงนะครับ ดังนั้นจุดประสงค์แรกในการสรุปว่าทำไมต้องลงทุนจึงมาอยู่ที่ Wealth protection หรือการปกป้องความมั่งคั่งนั่นเอง ปกป้องความมั่งคั่งคือแบบเมื่อกี้แหละครับ ทำยังไงก็ได้ให้เราไม่จนลง ทุกวัน อย่างน้อยรักษามูลค่าให้ได้ เอาชนะ เงินเฟ้อ หรืออย่างน้อยลงทุนให้เทียบเท่ากับอัตราเงินเฟ้อให้ได้ นี่คือจุดมุ่งหมายแรกนะครับ จุดมุ่งหมายที่สอง ถ้าเราเริ่ม สามารถลงทุนได้พอๆกับ เงินเฟ้อ คือไม่จนลงทุกวัน เราก็จะเริ่มสามารถสร้างได้ครับ Wealth creation หรือการสร้างผลตอบแทนที่มากกว่านั้นครับ ก็จะเป็นการสร้างความมั่งคั่งละ ทุกอย่างเวลาเราจะสร้างเราต้อง ปกป้องก่อน ถูกไหม ปกป้องแล้วจึงสร้างนั่นเอง นี่คือในส่วนของทำไมต้องลงทุน ทีนี้ผมมีตัวผลตอบแทนระยะยาวของสินทรัพย์ต่างๆ อันนี้เก็บรวบรวมมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกสี่ ก็คือประมาณกลางปีที่แล้วนะครับ จริงๆผมอยากให้ดูตรงหัวข้อทองคำแล้วกัน ทองคำจะเป็นสีทองทองเนาะ ทองคำครับ ตั้งแต่สินทรัพย์นี้เกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ ประมาณ สองร้อย ปีแล้วนะ ประมาณ สองร้อย ปีแล้วนะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย และผลตอบแทนเฉลี่ยเมื่อเอามาเฉลี่ยต่อปี มันจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ชนะเงินเฟ้อเห็นเห็นถูกไหมอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ครับ เราลองยังจำสูตรเมื่อกี้ได้เนาะกฎ เจ็ดสิบสอง หรือ Rule of เจ็ดสิบสอง เราลองเอาเลยครับ เจ็ดสิบสอง หารด้วย หก เท่ากับ สิบสอง ถูกไหม สิบสอง หน่วยเป็นปี นั่นหมายความว่า ถ้าคุณลงทุนในทองคำด้วยอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปี หกเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ คุณจะใช้เวลา สิบสอง ปีในการที่เงินของคุณจะโตเป็น สอง เท่า เริ่มต้น หนึ่งแสน โตเป็น สองแสน ใช้เวลา สิบสอง ปีนั่นเอง นี่คือในส่วนของทองคำ ทีนี้หลายคนบอกว่า โห ถ้าอย่างนั้นมาดูในตารางของอาจารย์ ตัวคริปโตเคอเรนซี หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลงานเฉลี่ยต่อปี ห้า ปีล่าสุด ผมก็ลงแต่อันนี้ดิ ครึ่งปีผมก็เงินโตเป็น สอง เท่าแล้ว ก็ต้องบอกว่า อย่าพึ่งนะครับ ใจเย็นๆ กฎของ เจ็ดสิบสอง มีอยู่อันหนึ่งที่สำคัญมาก สมมติฐานของมันคือ เปอร์เซ็นต์ของผลตอบแทนจะต้องเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปี นะครับ ดังนั้นจึงมีสอง factor นะ อันหนึ่งคือคุณมั่นใจว่าล่ะว่ามันจะสร้างผลตอบแทนแบบนี้ได้ตลอดได้ทุกปีได้อย่างมั่นคงและก็ยั่งยืน นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเวลา ก็มีผลนะครับ เวลาพิสูจน์ได้ว่าอะไรเป็นของจริงไม่ของจริงนะครับ ถ้าชอบคลิปเหล่านี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้จารย์โจด้วยนะครับ และถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ครับจารย์โจรบกวนแชร์ไปให้กับเพื่อนๆ แล้วก็คนที่คุณรักกันด้วย แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเกี่ยวกับความรู้เศรษฐกิจการเงินการลงทุนอธิบายเข้าใจง่ายๆแบบนี้ในทุกวันพุธครับ ฝากกดติดตาม subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วตอนนี้จารย์โจมีเกร็ดความรู้การเงินการลงทุนสั้นๆ บน TikTok รวมถึงอัปเดตข่าวสารด้านการลงทุนแบบทันท่วงทีบน Twitter แล้วนะครับ อย่าลืมตามไปตำกันนะครับ อย่าตกเป็นเหยื่อในโลกการลงทุนเพราะความไม่รู้เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ